Mamma,
จ้า
han är till maka.
มันจะกินมะละกอ กินส้มตำนะ วันนี้หนูกินไปหนึ่งครกตอนบ่ายๆแล้ว กินข้าวอยู่บ้านสองคนแม่ลูก ทำไก่ อันนี้ชิ้นไก่นี่น่ากินนะลูกไก่ให้หนูอ่ะ
Mamma, เอาเห็ด
เอาเห็ดมามาเอาเห็ดให้ แกงเห็ด แกงเห็ดนี่นะ เดี๋ยวตักให้จ้ะมันชิ้นใหญ่
ไม่อยากอะ
ฮะ
มาไม่อยากไม่อยาก
ไม่อยาก
ไม่อยาก
โอเค อ่ะ จะกินแบบนั้นเลยเหรอ โอ้มันชิ้นใหญ่ไป โอเคอ่ะ แกงเห็ดเผิ่งนะจ๊ะเห็ดเผิ่งฝรั่ง แกงเห็ดเผิ่งฝรั่ง อัน แล้วก็ตำบักกอไก่เฮ็ดไก่พอนิดหน่อยเฮ็ดไก่ให้มาน้ำมันเหลือก็เลย ให้ลูก กินน้ำ
เอามาก่อเอามาก่อ
เอามะละกอ
เอาตัวนี้
มาดูดให้ นึกว่าจะไม่กินด้วยเพราะว่าตอนนั้นหนูก็
มาดู
เป็นไงคะ อร่อย โอ้โห ไปกัน บ่อยากออกกล้องดอกมือนี่แต่งตัวบ่เรียบร้อยเฮ็ดกับข้าวให้ลูกสองคนอยู่กับลูกสองคน ถึงเมียนเฮียนเมียนซัน ถึงรีดผ้า เห็ดเผิ่งฝรั่งเห็ดข้าย้วนเนี่ยแหละค่ะ อ่ะกิน อะไรอีกคะ เอาผักเหรอ อ่ะเบบี้ผักนี่ไง อ่ะเบบี้ผัก
มาผัก
เบบี้ผัก
ผักไม่ชอบ
โตขึ้นจะไม่กินผักเหรอ อ่ะกินไป ไทสันทำไงไทสันทำอะไรกับหนู
มันเป็นนุ่มปอกเอง
โอเค เจ็บคอ กินข้าวกับแกงเห็ด โอเคไหมกลืนได้อยู่ไหมกลืนได้ใช่ไหมคะไม่เก็บคอแล้วนะ ไม่เก็บแล้วใช่ไหม เมื่อวานนี่ไห้ว่าฉันกินขนมปังอยากกินขนมปัง อัน แข็งฮาร์ดเบรดไหมกับเนยกินแล้วกลืนลงไปให้เก็บคอ หิมะมันตกมันก็ตก มันไปแล้วหิมะ ค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะ กินข้าวลูกเร็ว มันจะได้แล้วกินข้าวแล้วกินยา โอเคป่ะ
ไม่ ยอกินยาไม่ยอกินยา
อาบน้ำให้แล้ววันนี้ ตอนบ่ายว่าจะไม่อาบให้ตอนเย็นมาโอ้อาบให้ให้มัน ไข้แน่เหรอวะ ก็เลยคิดว่าอาบให้นางซะ
โอ้
ตัวไม่ร้อนแล้ว ก็คืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเลี้ยงลูก ลูกยามมาเลี้ยงสิมันสิมักไข่เด็กน้อยโตก็หุ้มๆ <coughs> น้อง กินสิถั่วอะไรถั่วอะไรนะ
เออ
ถั่วงอกใช่ไหมคะเอาพูดใหม่สิพูดได้ไหมถั่วงอก พูดได้ไหมถั่วงอกอะ แกงเห็ด แกงเห็ดส้มตำ พอแล้วค่ะ ไม่ชิ้นมันใหญ่มาม่าบอก ทำไมไม่เอาช้อนล่ะ
ไม่ยอม
โอเค
มาทำไมได้อะ
ก็เอาช้อนก็เสร็จก็สิ้นเรื่อง นี่ นี่
อ่าเราจับเป็นน้ำเสียนั้น
เออ เห็ดใส่ เห็ดใส่ถั่วงอกใส่ ข้าวใส่ พอแล้วมันเต็มช้อนแล้วค่ะลูก ถั่วงอก ก้มลงค่ะโอเค นะครับหนูค่อยจับถั่วงอกเข้าปากก็ได้เนี่ยค่ะหนูค่อยจับมันเข้าปากก็ได้ไม่ต้องใส่อย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันแข็งอยู่ หนูต้องกินเบบี้ผักด้วยนะหนูอย่าลืมเบบี้ผักเนี่ย เอามะเขือไหม กลืนก่อนลูก เคี้ยวแล้วก็กลืนแล้วค่อยเอาคำใหม่
รถมากินอะไร
ก็ทำไมหนูไม่กลืนก่อนอ่ะเคี้ยวใหม่อ่ะทำใหม่สิกัดใหม่แล้วก็เคี้ยวกลืนก่อนค่อยกินคำใหม่โอเค เอาลองใหม่สิคะ โอเคแล้วเคี้ยวก่อนทีนี้กลืนก่อน เยอะ มะเขือเปราะ กินมะเขือเปราะกับหนูนาบ่ค่ะ6 โมงแลงพอดีเลย เที่ยงคืนเมืองไทยเฮาแหล้วตอนนี้ ไก่นี่ เฮ็ดให้บักไทสันกินมันก็เลยเหลือหน่อยนึงเลยมาใส่จานนำ หมาก็กินอาหารนำคน ไอ้ตนสัตว์มันไม่เป็นหมาก็อยากกินดีนะบ่อยากกินอาหารหมา เห็นไหมมันก็ไม่คำใหญ่หนูกัดกัดแล้วหนูก็กลืน เก่งอย่างเนี้ยเคี้ยวก่อนนะคะกลืนก่อน แล้วก็มันจะไม่ได้คำใหญ่ในปาก หนูกลืนก่อน โอเค คิดถึงป๊าป๊าไหมเนี่ย ซอกหน้าป๊าป๊าไหม โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าก็โทรมา
ซื้อแบบนั้นให้หน่อยมามา ซื้อแบบนั้นให้หน่อย
ได้ค่ะ
ซื้อแบบนั้นให้หน่อย
จ้ามาม่าเห็นแล้วมาม่าซื้อให้ มาม่าเห็นแล้วหนู เอ็นเดียไป ป๊าป๊าไปเที่ยวเยอรมันถ่ายกระเป๋ามาให้มาม่าดูถ่ายชุดเซ็กซี่มาให้มาม่าดูถ่ายชุดเซ็กซี่ยุบสิซื้อมาฝากเมียซื้อกระเป๋า แล้วก็ซื้อชุดโอ้ยบ่เอาดอกเถ่าเอ้ยสันดอก อันซื้อเสียสีน้ำตาลให้ข่อยตัวหนึ่งใส่ XL กับ หารองเท้าให้ลูกคอนเวิร์ตคู่หนึ่งเด้อเลยวัง อย่าซื้อมาถอดกระเป๋ามันแพง ไม่มีตังค์ แล้วเสื้อชุดแสกก็ใส่ชุดฝรั่งไม่ได้ <laughs> เกิดมามีกรรมภาคพิสดาร <coughs> ใส่ชุดฝรั่งบ่ได้ไปหาซื้อเสื้อผ้าเด็กน้อยใส่ ชุดผู้สาวผู้บ่าวฝรั่งนี่ใส่มันเขาบ่ได้ตัวใหญ่ คนละไซส์ โอ้ เชื่อบ่พี่น้องข่อยสิไปตัดผมให้ลูกข่อย ก่อนข่อยสิไปเมืองไทยข่อยแต่ข่อยเว้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะข่อยไปจอง2 อาทิตย์ข่อยบ่ได้ตัดผมให้ลูกข่อยอุ้ยหมดเลยเก่งจังเลยมะเขือเปราะอันนี้หนูพูดใหม่สิมะเขือเปราะ2
Mama.
อาทิตย์ ข่อยจอง booking ตัดผมให้ลูกข่อยไหม บ่ได้ไหม เออเต็ม คิวเต็มมาสั่น เลยบ่ได้เฮ็ดสีผมซั่นว่าสิเฮ็ดสีผมตัดผมให้นางนางอยากได้อันสีผมมัน อัน การ์ตูน Little Pony แหม นั่นแหละ นอนมาตัดเล็มๆให้ข้างหน้าก็พอสีผมไปทำที่เมืองไทยเอา เคี้ยว นะสีผมไปทำที่เมืองไทยเอา อุ้ยเอาผ้านี้เช็ดทำไม เนี่ยเอาผ้าทำไมให้ เดี๋ยวเอาผ้าอย่างนั้นไปเช็ดเอาผ้าถุงไปเช็ดมือ เอานี่ <coughs> นี่ปาก นี่ เช็ดปากเออนั่นแหละ ไปอัน2 อาทิตย์ บ่ได้ ข่อยก็บ่อยากไปหม่องอื่นเลยไปหม่องอื่นไปในเมืองไปอีหยังแล้วเนาะคิดมันแค่ตัดผมซื่อๆก็บ่อยากไปร้านอื่นก็อย่าเอาร้านใกล้ๆเจ้าของ เพราะว่าอยู่เมืองนอกตัดผมพี่น้องตัดผมบ่แม่นว่าลูกค้าเขามาร้าน
Mamma.
เขาสิเฮ็ดผมทรงนั้นทรงนี้ต้องเฮ็ดให้เขางามเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นเด้พี่น้องต่อคนบางคนน่ะเออ
Afrika.
ต่อคนขนาดนั้นเลย ต้องเฮ็ดให้เขาดีให้เขางามเขา booking มา บ่แม่นไปเขาย่างทวนๆเขาร้านคือบ้านเขาเด้ทำผมอยู่นี่ต้อง booking ต้องจอง
Mama.
อุ้ย ถ้าย่างเขาร้านวื่นๆนี่มีคน
Mama.
มีลูกค้าตัดอยู่อีก20 นาทีสิเขาก็บ่ตัดให้เขาเขาก็บอกว่ารอก่อนนะอีก20 นาทีลูกค้าก็มาเขาก็บ่ดัดบ่รัดคิวบ่อีหยังให้เลย ถ้าเขาได้ booking เหรอ
Mama หนูทำตรงนั้นด้วย ไม่ดูนะ ไม่ดูนะทำแบบนี้ ไม่ดูนะไม่ดูนะดูนี่
โอ้เดี๋ยวมันแสบตาคลิปนี้คลิปแม่ลูกบ้านๆคุยกันให้ป้านานาดู
Mama no öppna.
เรื่องราวชีวิตในแต่ละวันทำอะไร
Öppna. Öppna.
พอแล้วลูก
Öppna.
น้อง
Öppna.
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวหงายหลังทวนนะ
Öppna!
หูบ่
Öppna!
เดี๋ยวมันไอ้หนูนา ผ้าน่ะหนูนาเอาเช็ดปากแล้วเนี่ยมันโดนลูกกระตาแสบตา
Hej hej, då står och dammet och caket. Lite hit, lite så, lite långt, lite så. Och hej tomtegubben i luvan
โอ้ยหายก่อนไปเมืองไทย เนี่ยลูกเอ้ยฉัน
och så dammet och cake.
ไทยแน่เลย
Och lite hit och lite så och lite gullig,
กินอีกไหมแกงเห็ดเนี่ย
lite svart. Hej tomtegubben. Hej tomtegubben
กลางคืนไหว้พระไหม
luvan och dammet och caket. Lite hit,
ฮะกลางคืนไหว้พระไหม
så.
กลางคืนไหว้พระแบบไหน
Hej tomtegubben,
กลางคืนมาม่าสอนไหว้พระแบบไหน
hej tomtegubben, och så dammet och caket.
กลางคืนไหว้พระไหม
ไม่ทำได้ถึงมันมันนั่งทำอะไรนั่นน่ะ
โอ้ยไปแล้ว คนเขียววัง
ไม่ไม่ไม่